สวัสดีครับ ผมแม็กเป็นช่างเทคนิคจากบริษัทซันคูครับ วันนี้เรามีของ เล่นมานำเสนอใหม่หรือว่าเขาเรียกว่าเครื่อง CO2 นะครับ เครื่องทำ CO2 นี้จะใช้ในการเพิ่ม CO2 ในการปลูกพืชบางพืช ที่ใช้ CO2 เยอะนะครับ อันนี้เราจะมาดูเครื่องรูปร่างหน้าตาของเครื่องก่อนนะครับ นี่จะเป็นถังทำ CO2 อันนั้นก็จะมีตัวที่ช่องใส่ แอมโมเนียไบคาร์บอเนตเพื่อทำ CO2 นะครับ จะอยู่ในถังนี้เดี๋ยวจะเปิดให้ดูตอนท้ายคลิปนะครับ ส่วนตอนนี้ก็จะเป็นปั๊ม ดัน ดูด CO2 ภายในถังเพื่อส่งไปที่ เราจะใช้นะครับ อันนี้ผมต่อเป็นท่อเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งาน นี่ตัวถังทำจากสแตนเลสนะครับ อันนี้คือ ชุดควบคุมอุณหภูมิ แล้วก็สวิตช์ปิดเปิด อันนี้ไว้เปิดปั๊มนะครับ ถ้าเปิดปั๊มปุ๊บไฟก็จะขึ้นมา แสดงสถานะการทำงานนะครับ แล้วก็มาดูที่3ช่องนี้นะครับ อันนี้คือเราจะไว้ใช้เติมน้ำเข้าถัง เพื่อทำเป็นไอน้ำร้อนเข้ามาที่ถัง แอมโมเนียไบคาร์บอเนตนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นช่องเดนน้ำเมื่อเวลาเรา เลิกใช้หรือว่าจะเก็บ อันนี้คือ ช่อง เวลาน้ำเต็มครับ ตอนเรากรอกน้ำไปหรือว่าเราเติมน้ำไปนะครับ จากช่องนี้เราต้องเปิดอันนี้ไว้ด้วย เพื่อพอน้ำเต็มพอดีก็คือมันจะออกจากช่องนี้เราก็ปิดตรงนี้ แล้วเราก็ปิดตรงนี้นะครับ แล้วตอนนี้มาถึงสาธิตวิธีการทำงาน จริงๆจะมีเซ็นเซอร์ที่เหมาะกับการใช้ CO2 เติม CO2 นะครับ แต่อันนี้จะเป็น ผมยกตัวอย่างเอาเซ็นเซอร์ที่ ใช้ระบาย CO2 ไปในบ้าน แต่ใช้วัดค่า CO2 ได้เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้ต้องทำให้ค่า CO2 เกินกว่า ที่เราตั้งไว้ก่อนถึงจะทำงานนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือค่า CO2 ที่ออกมา อันนี้ผมจะตั้งให้ทำงานตามเซ็นเซอร์นะครับ อันนี้คือเกินมาแล้ว นี่คือ CO2 ที่ออกมาจากเครื่องนะครับ ถึง 19,753 แล้วก็จะขึ้นไปกว่านี้นะครับ อันนี้เราให้ดูคร่าวๆ แต่ มีค่า CO2 ที่ เซ็นเซอร์ที่วัดได้แม่นยำกว่านี้ แล้วเราจะใช้กับห้องที่กว้างกว่านี้นะครับ ทางบริษัทเรามีเซ็นเซอร์ CO2 จัดจำหน่ายด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้คือหน้าต่างการทำงานพี่เต้เดี๋ยวมาดูที่ไฟนี่ก่อน แค่พอถึงอันนี้ด้วยเซนเซอร์มันคือ เดิมทีใช้จากการระบาย CO2 ออกจาก ตัวโรงเรือนที่เราปลูกผักหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ แต่นี่เรามาใช้ก่อนก็คือมัน จะเกินที่เราตั้งไว้แล้วมันจะทำงาน แต่นี้เราจะมาสาธิตตอนที่ว่าค่า CO2 มันน้อยเดี๋ยวมันเครื่องก็จะตัดการทำงานครับ แล้วพอค่า CO2 เกินมันก็จะต่อการทำงานเหมือนเดิมครับ นี่เราไม่ได้ใส่นะครับ ที่แยกกันไว้ ค่า CO2 ที่วัดได้ภายในอากาศก็จะลงเรื่อยๆ นะครับ เครื่องก็จะตัดการทำงาน อันนี้ก็คือตั้งที่อุณหภูมิตั้งแต่ 50 องศาถึง 320 องศาได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะมาดูภายในหม้อที่เราใส่แอมโมเนียกันนะครับ อันนี้จะมีกลิ่นครับ อันนี้หม้อมันร้อน ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ครับ เราจะใส่แอมโมเนียเข้าไปข้างในในนี้ แล้วก็ ทำเป็น ไอร้อนออกมาครับ ครับขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับ